อ่าสวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เราเข้ามากรุงเทพนี้ทุกคนเราอยู่บนตึกใบหยกนะครับ วิวแบบนี้เลยนี่นะฮะก็พาพี่ซองมาทานบุฟเฟ่ต์นะฮะบุฟเฟ่ต์ใบหยกนะ ก็เป็นครั้งแรกของเราเลยเรายังไม่เคยมาทานนะครับ วันนี้มีโอกาสมา ที่กรุงเทพก็ลองแวะมาทานดูนะโอ้โหอลังการมากพี่ซองนะก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้แฟนๆชมว่ามีอะไรบ้างนะพี่ซองเคี้ยวตุยๆแก้มตุยเลยตอนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆนะครับ มันดูวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็วิวกรุงเทพสวยมากนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะพาแฟนๆไปเดินชมนะว่ามีอะไรทานกันบ้างนะครับผมตามไปชมในคลิปเลยเย้ นี่นะเมนูที่เราตักมานะโอ้โหมีปลาดิบทุกคนแล้วก็ มีซีฟู้ดนี่พี่ซองอร่อยอร่อยเลยนี่นะครับ นะฮะปูอัดอร่อยมากนะครับพี่ซองชอบกินปูอัดนะครับผมนี่นะแล้วก็วิวบนนี้ทุกคนดูสิ สุดอลังนะครับแล้วมันเดินได้รอบสามร้อยหกสิบองศาเลยเดี๋ยวลุงเล็กจะค่อยๆเดินถ่ายให้ชมนะนี่โอ้โหดูสิอลังมากนะฮะ นี่เนาะบนตึกใบหยกนะครับผมนี่โอเค กินนะกินไปกินกินไปเรื่อยๆกินไปเลย อ่า นี่นะครับบรรยากาศของวิวกรุงเทพมหานครนะทุกคนอลังการมากนะเราอยู่บนชั้นเจ็ดสิบหกของตึกใบหยก สองนะครับใบหยกสกายนะครับผมเนี่ยเห็นวิวกรุงเทพแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะโอ้สวยงามมากทุกคน กรุงเทพของเรานี่ก็สวยงามติดอันดับโลกเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะว่าลายบุฟเฟ่มีอะไรบ้างนะตามไปดูนะก็จะเป็นบรรยากาศตรงนี้ก็จะมีโต๊ะ นั่งเยอะนะครับตรงนี้เป็นโซนของหวานมีไอศกรีมนี่แล้วก็มีพวกเค้กอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนดูสุดยอดมากนะ นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นเครปนะครับ นี่นะแล้วก็ ไปต่อนะครับเนี่ย แล้วก็ทุกที่นั่งเนี่ยก็จะเห็นวิว เมืองกรุงเทพเลยนะแบบสามร้อยหกสิบองศา ตรงนี้เป็นวิวไอเป็นมุมซาซิมิทุกคนนี่ปลาดิบก็มีนะครับ ปลาดิบนะนี่โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวลุงเล็กต้องมาจัดละปลาดิบนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับก็มีให้บริการครบเลยนะฮะ เนาะแล้วเราก็สามารถเดิน วนไปทางนี้นะครับถ้าขึ้นตรงนี้ก็จะสามารถขึ้นไป ถ่ายวิว ชั้นเจ็ดสิบเจ็ดได้นะก็คือน่าจะเป็นชั้นบนสุดของที่นี่นะครับผม เราก็เดิน อ้อมมาได้เลยมันจะเดินได้แบบ สามร้อยหกสิบองศาถ้าอย่างมุมนี้ก็แบบเห็นวิว สุดอลังการเลยนะตรงนี้นะเห็น Airport Link ด้วยทุกคน มุมนี้นะครับมองข้างล่างก็เป็นแบบย่านประตูน้ำเนาะตรงนั้นเป็นโรงแรมอินทรานะครับ เนี่ยตรงนี้เป็น ย่านประตูน้ำนะครับ นะเห็นโอ้โหทางด่วนเนี่ยแล้วก็แบบมีเส้นทาง Airport Link ตรงนี้นะทุกคน โหยอลังการมากวิวเมืองกรุงเทพของเรา จากมุมสูงเนี่ยนะฮะ เนี่ย เป็นเมืองที่สวยติดอันดับโลกเลยแล้วก็มีผู้มาเยือนเนี่ยอันดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกันนะครับถ้ามองไปไกลๆตรงนู้นเราก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะฮะ นี่นะก็มาทานอาหารอร่อยๆแล้วก็เสพบรรยากาศ แบบนี้ได้เลยนะที่ตึกใบหยกนะครับผม นี่ตรงนี้ก็เป็นลายอาหารต่างๆคืออันนี้ก็เป็นอาหารที่ทำสดใหม่นะฮะพวกพาสต้าเนี่ยตรงนี้ก็มีพาสต้า นี่นะเขาปรุง อันนี้คืออะไร พวก อาหารต่างๆนี่นะฮะ โอ้ สุดยอดเลย นะ แล้วก็มุมส้มตำเนี่ยส้มตำก็มีนะครับอาหารมีเป็นหลายสิบอย่างอ่ะอู้เป็ดปักกิ่งก็มีทุกคนเนี่ย เป็ดปักกิ่งนะครับ นี่นะเป็ดย่าง แล้วก็นี่อะไรข้าวหน้าเป็ดนะฮะ ใครชอบแนวนี้ก็มาจัดกันได้เลย แล้วก็นี่เป็นสลัดนะครับโอ้ยพี่ซองพี่ซองเอาติ่มซำแล้วเนี่ยนี่ติ่มซำก็มีคือมีทุกอย่างเลยทุกคน นะอลังการมาก ในราคานี้คือแบบคุ้มจริงๆนะครับ สุดยอดเลย นี่ตรงนี้เป็นมุมติ่มซำ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย นะครับ ใครชอบแบบไหนมาจัดได้อุ้ยซีฟู้ดก็มีเนี่ยทุกคน นี่นะไข่ตุ๋นซีฟู้ดแล้วก็ต้มยำทะเลเนี่ยโอ้โห ดูฮะต้มยำทะเลนะฮะ นี่เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยก็เห็นวิว ได้สามร้อยหกสิบองศา นี่ทุกคนอันนี้อะไรเป็นซุปนะครับ ซุป บักกุเต นี่ แล้วก็เป็นพวกหมูทอดต่างๆนี่นะฮะหมูทอดต่างๆนี่โอ้โหอาหารเยอะมากฮะ กินแบบ สองชั่วโมงนี่คือแบบ กินไม่หวั่นไม่ไหวอะนะฮะ นี่นะโอ้ยตรงนี้เป็นมุมซีฟู้ดทุกคน ซีฟู้ดนะครับนี่ปลาหมึก ไม่อั้นนะครับเป็นบุฟเฟ่นะแล้วก็กุ้งขาวหอยแมลงภู่แล้วก็เป็นปลาหมึก <laughs> ครับผมแล้วก็เนี่ยเป็นซีฟู้ดนะครับ แล้วเมื่อเมื่อกี้นี่มีเป็นแบบกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆด้วยแต่ตอนนี้น่าจะกำลังเอามาเติมนะครับ นี่นะแล้วก็เป็นนี่ซุปชาบู ชาบูนะครับ นี่ ได้อะไรครับคุณกุ้ง
เกาเหลาค่ะ
เกาเหลาชาบูนะฮะดูแล้วก็เนื้อ
สวย
เนื้อสวยๆเลยดูสิโอ้โห
เห็นไหมคนชงยังสวย
เนี่ย เอ้คน
เกาเหลาก็จะอร่อยขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
คนคนปรุงก็สวยนี่นะฮะเอ้ นี่เนาะโอเคนะครับนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะทุกคนควันกรุ่นๆ <laughs> โอเค นี่นะ ไปต่อนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นมุม ของทอดอีกแล้วนะไก่นะตรงนี้เป็นไก่แล้วก็มีปอเปี๊ยะ นี่เฟรนช์ฟรายนะฮะแล้วก็อะไรซาลาเปาทอดหรือเปล่านี่นะก็วิวเมืองกรุงเทพมหานครแบบสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเราเดินวนมานะฮะ ตรงนี้ก็มีผัดไทยด้วยทุกคนนี่ผัดไทย อาหารติดอันดับโลกนะครับแล้วก็ข้าวผัดนี่นะฮะ ข้าวผัดไข่ข้าวผัดกุ้งเนี่ยมีหมดเลยนะแล้วก็ตัวนี้เป็นพวกผลไม้ต่างๆนี่นะ ครบอ่ะแล้วก็ของหวานนะครับมีเต้าทึงวันนี้แล้วก็คองแครงน้ำกะทินี่อุ้ยน่ากินมากนะฮะทุกคน อ่า <laughs> ครับผมแล้วก็เป็นรวมมิตรแบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็เป็นวิวเมืองที่เรามานะจุดนั่งตรงนี้ นี่ป้าอ้อของเรา ป้าอ้อโอ้อันนี้เป็นเศษซากอารยธรรมนี่ไงกุ้งแม่น้ำที่บอกนะฮะเมื่อกี้เขา ยังไม่เอามาเติมตรงจุดนะแต่ เออตึ้งแบบสดๆนะฮะตัวใหญ่ๆเลยนี่นะแล้วของเราก็เนี่ยเศษซากอารยธรรม <laughs> ต่างๆนะแล้วก็เป็นวิวเมืองตรงนี้ สุดยอดเลยนะครับผมนะใครมีโอกาสนะครับมาทานบุฟเฟ่กันที่ ใบหยกได้นะครับชมวิวสวยๆอย่างนี้แล้วก็ทานอาหารนะฮะก็ทำให้อาหารอร่อยขึ้นอีกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ Dessert Corner นี่แล้วพี่ซองก็รับอะไรมา ก็น้ำนะครับผมโอเคไอศครีมก็มีทุกคนนะฮะโอเคคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศของ บุฟเฟ่ต์ใบหยกนะครับผมนะบรรยากาศคร่าวๆสั้นๆที่เรามาฝากกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ